กราบสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องทูนสาวลาวจ้า มื้อนี้น้องทูนก็ยังอยู่ในสวนสัตว์สมุทรปราการนั่นเองเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้น้องทูนอยู่ในโซนสัตว์เนาะจ้าพ่อแม่พี่น้อง ต่างๆ นั่นเอง จากคลิปที่แล้วเฮาได้เบิ่งจระเข้เนาะจ้าพี่น้อง ตอนนี้น้องทูนก็พามาเบิ่งเสือ แล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้อง มีเต่า มีงู เดี๋ยวเตรียมมาชมคลิปกับน้องทูนได้เลยจ้าพ่อแม่พี่น้อง ตัวนี้น้องทูนก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังเนาะ ไผฮู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกน้องทูนได้เด้อจ้า น้องทูนก็อาจจะฮู้สัตว์บางชนิดนั่นเองนะจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาชมมารับชมนำน้องทูนจ้า มันกะสิมีกรงเขาเฮ็ดให้เนาะจ้าพ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือลิงเด้อพี่น้อง น้องทูนเอิ้นลิง กะสิมีกรงเขาเฮ็ดไว้แต่ละกรงแต่ละกรงนั่นเองเนาะพี่น้อง กะสิมีทั้งสองด้านเลยเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง เขาสิเฮ็ดไว้ สามารถเลือกชมได้หลากหลายอย่างเลยจ้าพี่น้อง มีสัตว์หลากหลายชนิดเนาะพี่น้อง ให้เฮาได้ชมกัน อันนี้เป็นฮิปโปเด้อจ้าพี่น้อง น้องทูนออกเสียงผิดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็มีกวางนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็มีเสือ โตใหญ่ๆ จ้าพี่น้อง ฮิปโปก็โตใหญ่ๆ อันนี้หมีดำเด้อจ้าพี่น้อง กะสิมีคอกเขาเฮ็ดไว้แบบนี้เนาะพี่น้อง ที่มีกรงแบบนี้ มีคอกแบบนี้เขาเฮ็ดไว้ให้ เฮาก็สามารถที่จะเบิ่งจากข้างบนนั่นเองจ้ะพี่น้อง แล้วก็สามารถที่จะถ่ายชมเห็นได้ชัดเจนจ้ะพี่น้อง ก็มาโซนนี้ต่อนะจ๊ะพี่น้อง ก็สามารถที่จะนั่งรถชมก็ได้เด้อจ้ะพี่น้อง แต่ต้องเสียเงิน แต่เฮาบ่อยาก น้องทูนบ่อยาก อันนี้เนาะจ้ะ บ่อยากนั่งรถชม น้องทูนก็ย่างชมเอาจ้ะพี่น้อง ยังได้อันนะ บรรยากาศดีกว่าจ้ะพี่น้อง อันนี้เสือเด้อจ้ะพี่น้อง น้องทูนก็บ่รู้ว่าเสือพันธุ์หยังเนาะ ก็มีหลายโตอยู่พี่น้อง อยู่ในคอกเดียวกันนี่เอง ก็สิมีอาหารให้เด้อจ้ะพี่น้อง ก็ซื้ออาหารแล้วก็สามารถที่จะโยนลงไปให้ได้เลยจ้ะ เขาก็จะมีอาหารขายแถวบริเวณต่างๆ นั่นเองนะจ๊ะพี่น้อง
ว้า
ให้ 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 ให้เลย ให้เลย
ระวังมือนะ
งับ
อ่ะ ลงไปเลย
เอาลง
เอาลงไปสิ
เอาลง สิถ่ายรูปดิ
ลงเลย เท่งไอ้อ่างเลย
ตกใจหมดเลย มัม
พี่น้อง สวนสัตว์สมุทรปราการแห่งนี้เขาเปิดให้เข้าชมตั้งแต่ 7 นาฬิกาเด้อจ้ะพี่น้อง 7 โมงเช้านั่นเอง จนถึง 18 นาฬิกาจ้ะพี่น้อง ค่าบัตรผ่านประตูผู้ใหญ่คนละ 60 บาทเด้อพี่น้อง เด็กน้อยคนละ 30 บาทนั่นเอง ชาวต่างชาติ หรือว่าชาวต่างประเทศนั่นเองนะจ๊ะพี่น้อง ผู้ใหญ่คนละ 300 เด้อจ้ะพี่น้อง ส่วนเด็กน้อยคนละ 200 บาท การเข้าชมก็สิมีประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้อง อยู่ที่สมุทรปราการนั่นเองเด้อจ้ะพ่อพี่น้อง ก็สิมีสัตว์หลากหลายให้เฮาได้เดินชมเนาะจ้ะพี่น้อง น้องทูนก็บ่ฮู้ว่าสถานที่ใหญ่ส่ำใด แต่น้องทูนไปนะก็ใหญ่เติบจ้ะพี่น้อง ใหญ่ขนาดเลยจ้ะ อันนี้น้องทูนก็บ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นหยังเนาะจ้ะพี่น้อง ไผฮู้ก็สามารถคอมเมนต์เด้อจ้ะพี่น้อง น้องทูนก็คิดว่าน่าจะเป็นลิงตัวใหญ่ๆ เลยจ้ะพี่น้อง น้องทูนก็ได้มาข้อมูลประมาณนี้เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง แต่น้องทูนเดินชมมาสิม่วนกว่าเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าได้วิวกว่านั่งรถรางอันนั้นอีกพี่น้อง นั่งแบบคล้ายๆ รถรางรถไฟเลยจ้ะพี่น้อง น้องทูนก็บ่แน่ใจคือกัน ถ้าเว้าหยังผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
ตอนนั้นอยากได้หมดตอนนั้น
นี่ ดูยืนแอปให้ถ่ายรูปนะ เอาแล้วนะ จ้าง 20 บาทนะ
อันนี้ตอนนี้น้องทูนก็เบิ่งงูเด้อจ้ะพี่น้อง งูมันไข่อยู่ข้างในนะนี่ เดี๋ยวสิเห็นไข่มันเลยจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ เห็นแล้วจ้ะพี่น้อง เป็นงูเหลือมนั่นเองจ้ะพี่น้อง เขาก็เฮ็ดบ้านให้เด้อจ้ะพี่น้อง เป็นบ้านไม้ อันนี้เต่าจ้ะพี่น้อง คนตอนนั้นเนาะ นักท่องเที่ยวกะบ่ค่อยหลายจ้ะพี่น้อง ช่วงน้องทูนถ่ายนี่ก็เป็นช่วงโควิดคือกันจ้ะพี่น้อง กะตบด้วยภาพเล็กๆ น้อยๆ มาฝากให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้น้องทูนก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าพ่อแม่พี่น้อง กะสิจบ EP นี้พอดีเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องทูนนำเด้อ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของน้องทูนนั่นเอง เจอกันใหม่ EP หน้าจ้า บ๊ายบาย